สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พี่กิฟต์นะคะ มาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเพิ่มเติมนะคะ คุณรู้ไหมคะว่า เวลาที่เรา สั่งงานลูกน้อง หรือว่าสอนงานลูกน้องเนี่ย ทำไมบางทีเราสอนเอาสอนเอา หรือว่าเราบอกให้เขาทำงานเนี่ย แต่มันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือเราต้องการนะคะ บอกแล้วบอกอีกสอนแล้วสอนอีกนะว่าเอา ทำงานมานะอย่างนี้นะ ต้องให้เรียบร้อยนะ ต้องการความเรียบร้อยนะ อะไรอย่างเงี้ยทำงานให้เรียบร้อยนะ เขาก็ครับครับค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจทำงานเรียบร้อย <laughs> กลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาที่เรา ประชุมหรือว่าเวลาที่เราสอนงานอะไรใหม่ ๆ หรือว่าสอนงานที่เป็นงานที่รูทีนนั่นแหละ เป็นงานที่แบบมันเป็นงานเขาที่เขาต้องทำอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ว่าเราสอนวิธีการเขาไปอะนะเราหรือว่า เรามีกลยุทธ์มีแท็กติกอะไรอย่างเงี้ยที่สอนเขาไปเพื่อที่จะให้เขาไปทำงานให้มันสำเร็จนะคะ ได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาอันสั้นหรืออะไรเงี้ย บอกไปเถอะบอกไปเถอะบอกยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็พอไม่เข้าใจ ก็ถามอาจจะไม่ถามหรือว่าถามหรือว่าแบบเก็บเอาไว้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าฟังแล้วก็เข้าใจนะฉันก็ไปลงมือทำให้อ่ะบอกสั่งฉันฉันก็ไปทำให้ออกมาแล้วยังจะไม่พอใจอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อันเนี้ยก็ มาคุยให้ฟังว่า คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย หรือว่าจะเอาไปใช้กับลูกกับหลาน หรือว่าไปใช้กับผู้ร่วมงานก็ได้นะ ว่าทำไมเนี่ยมันสื่อสารออกไป บอกออกไป สอนออกไป แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาไม่เข้าใจไม่ get ทำไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะ มันมีอยู่สองเรื่องด้วยกันมีสองเรื่องนะ ตอนนี้ที่คิดได้นะ ก็คือว่าเรื่องแรกอะ การเรียนรู้ของคนนะการรับสารและการเรียนรู้ของคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ย เป็นฐานหูคือเขามีการรับฟังที่ดีนะคะการรับฟังที่ดีนะคะ บางคนเป็นฐานตาก็คือว่ามี vision ที่ดีนะคะ ซึ่งคนที่ใช้ การมองเห็น มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ vision คือการเรียนรู้ด้วยภาพการมองเห็นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันจะมีคนเป็นจำนวน เป็น majority นะประมาณจำไม่ได้ประมาณสัก 60%หรืออะไรนะคะเดี๋ยวไปฟังกันในคอร์สนะคะจะมีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้นิดหน่อยมี intro นิดหน่อยว่าความแตกต่างของคนเนี่ย type แบบแบ่ง type ของคนที่แบบ คร่าวๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารและการเรียนรู้นะ จริงๆการแบ่งคนเนี่ยมันได้หลายมุมมากนะคะ จะเอาเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ นพลักษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของธาตุคนอะไรเงี้ยมาพูดมันก็พูดได้หมดแหละแต่เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันว่า เรียนรู้บางทีเรียนรู้ด้วยต้องเห็นภาพนะคะบางคนฟังดีฟังเก่งใช้หูนะคะ บางคนเรียนรู้ด้วยการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นเราพูดเราบอกเราสอนอย่างเดียวนะคะ <laughs> ใช้คำพูดอย่างเดียวแล้วบางทีบางคนเขาไม่สื่อมันเหมือนกับว่า เขารับสารนั้นไม่ได้หรือว่าเขาไม่ได้เรียนรู้ผ่านขั้นตอนในการฟังอย่างเดียวนะคะหรือยิ่งตอนนี้ยิ่ง work from home <laughs> ก็ยิ่งลำบากเพราะว่าการแชร์ vision หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะยากกว่าในการที่จะเจอตัวเป็นๆพอเจอตัวเป็นๆเราคุยงานเราสอนงานกันมันก็ขึ้นกระดานเลยใช่ไหม นักเรียนอย่างเงี้ยมันก็ต้องขึ้นกระดานหรือ มี presentation อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือว่าออนไลน์มันก็ presentation ได้อะแต่มันก็ต้องแบบแย่งกันแชร์แบบอ่ะเดี๋ยวคนนี้ต้องเอาลงคนนี้ต้องเอาแชร์แล้วมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวโปรแกรมบางจุดมันก็จะมีการบังตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันเขียนยากเวลาที่จริงๆแล้วพอเราต้องการที่จะ record หรือว่า เขียนความคิดที่ออกมาจากเป็นแบบอิสระ โดยไม่ถูกกรอบมันควรจะต้องเขียนแล้วมีการวาดรูป หรือว่าใช้ mind map อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันกลับต้องแบบถ้าเราจะ brainstorm กันแล้วเราจะอะไรเงี้ยมันก็แบบบางคนก็จะเลือกใช้ tool เรื่องของการใช้ key เข้าไปใน presentation หรือ Word หรือ Excel หรืออะไรเงี้ย มันช้าแล้วมันเป็น format ที่มันกรอบความคิดเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเรื่องของ vision การมองเห็นมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้น คนที่มีฐานหูที่ดีก็จะได้เปรียบ จริงๆพี่แนะนำนะถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะใช้สายตาใช้ภาพเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะแต่ควรจะฝึกเรื่องของเสียงด้วยเรื่องของหูด้วย เพราะว่าอะไรเวลารถติดหรือว่าคือการฟังการรับฟังเนี่ยเป็นแบบเขาเรียกเป็นพื้นฐานเลยของการสื่อสาร ถ้าเรามีการฟังที่ดีนะแล้วเราค่อยๆฝึกการฟังแบบ deep listening เนี่ย ซึ่งเราเอาส่วนอื่นมาเป็นองค์ประกอบด้วยก็คือว่าต้องใช้สายตาด้วยต้องใช้ใจสัมผัสด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะมันจะทำให้เราอะเป็นนักสื่อสารที่ดีนะคะเราก็ทำให้ประสบความสำเร็จในการพูดในการสื่อสารลงไปบอกคนนะคะทีนี้กลับมา ออกนอกเรื่อง เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวแบตเตอรี่อะไรมันจะหมดพอดีแบบ เออแบตเตอรี่ของไอตัวไมโครโฟนจะหมดแล้ว ก็พอกลับมาก็คือว่า บางคนเรียนรู้ด้วยการกระทำนะคะต้องเอาแบบ เอ้ย ลงมือจับ ทำ อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องมีอะไรที่จับต้องได้นะคะ ทีนี้คนที่เรียนรู้ลงมือด้วยการกระทำเนี่ย แบบมาทำงาน engineering จะยากสำหรับเขาหน่อย ควรจะต้องไปทำงานที่แบบลักษณะของบำรุงรักษา หรือการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยจะดีกว่า เพราะมันได้จับของจริง แต่ถ้าเป็น engineering เนี่ยมันก็ต้องไปลงแลบไปลองต้องไปขอเขาทำอะนะ ถ้าข้าจะเรียนรู้ด้วยวิธีใช้การกระทำอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีสามารถที่จะ หา tool หาอะไรมาช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสั่งจะบอกลูกจะบอกลูกน้องจะ อะไรอย่างเงี้ย จะสอนหรืออะไรอย่างเงี้ย เราต้องรู้ เราต้องสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามแบบ เขาฟังเก่งไหมเขาฟังเป็นไหม หรือว่าเราต้องสร้างทำภาพขึ้นมาให้เขาเห็น สร้างภาพขึ้นมาให้เห็นสอนบอกว่าเออเนี่ยนะต้องการแบบนี้นะ มัน ออกมาคร่าวๆเป็นแบบนี้แล้วออกมาคร่าวๆเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าก็ต้อง <laughs> demonstrate หาชุด demo มาเอาเนี่ยต่อวงจรแบบนี้ทำอันนี้ต่อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้จับให้ใช้มือจับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าก็ต้องเลือกวิธีที่คนรับสารนะคะ นอกจากวิธีการใช้ภาษาวิธีการตีความมันแตกต่างกันนะ ตั้งแต่พูดที่คลิปที่แล้วเนี่ย มันก็ยังมีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ทีนี้ข้อ2เลยนะ ข้อ2เนี่ยที่ พูดไปเถอะ แล้วอันนี้สำคัญนะ ข้อนี้เป็นเคล็ดลับที่เป็น key แพงมากเลย แบบกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ของพี่เองเลยที่พี่แบบว่า ทำงานกับน้องๆกับเพื่อนร่วมงานมาเยอะหลากหลายนะคะ ก็คือว่า จริงๆแล้วอะเขา value ในการ เอาเรื่องงานนะ เอาเรื่องงานนะเกี่ยวกับตัวอย่างเรื่องงาน เขาแต่ละคนให้ value อะให้คุณค่าตีความหมายในเรื่องของ การทำงานหรือว่าเรื่องของผลงานมันไม่เหมือนกัน มันแบบการให้ value ให้คุณค่า หรือ มันคือแบบ result ของผลงานอะที่เขาคิดว่า อันนี้แหละคือทำเสร็จแล้ว เป็นงานที่มันสำเร็จแล้วเนี่ย มันคิดแตกต่างกัน อย่างเช่น สำหรับพี่นะ งานเนี่ยออกมา ต้องดูสมบูรณ์ ในระดับหนึ่งข้อมูลต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องแล้วมีข้อมูลให้ช่วยในการตัดสินใจให้หลากหลายแล้วจะมองในมุมของข้อมูลเยอะนะคะอันนี้ก็เป็น data oriented เป็นคนที่ประเภทแบบวิเคราะห์คิดวิเคราะห์ทีนี้ลูกน้อง ถ้าลูกน้องไม่เป็นอย่างนั้นลูกไม่เป็นอย่างนั้น เราพูดให้ตายเหอะละเอียด ขอข้อมูลละเอียดยังไงอะแต่เขามองลูกน้องเนี่ยเขาให้ value คุณค่าของ การเสร็จทันเวลาคือแบบบอก deadline มาอันนี้จะต้องเสร็จอันนี้นะคะ แต่เจ้านายไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นคืออย่างพี่กิฟเนี่ย <laughs> แอบโกงคือมี deadline แบบ มี hard deadline มี soft deadline แต่ขออนุญาตนะคะว่าไอ้นี่แบตเตอรี่มัน low ขึ้นนิดนึง เดี๋ยวต้องรีบจบแล้วแหละเพราะแบตเตอรี่อะไร low หมดเลย มี hard deadline มี soft deadline ก็แอบโกงลูกน้องก็บอก deadline แต่ไม่ใช่ deadline จริง <laughs> เพราะเราเป็นคนละเอียดเราต้องการข้อมูลให้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะกักเวลาหรือจะมีการกันเวลาไว้แต่ลูกน้องเราไม่เข้าใจนะคะเขาเป็นประเภทแบบว่าเขาบ้า deadline หรือว่าเขา sensitive เรื่องของเวลามากเพราะฉะนั้นก็จะทำงานแล้วลน คือให้ value ไม่ตรงกันพอเราบอก deadline ไปเนี่ยเขาจะกังวลเรื่องของ deadline มากเขาก็จะลนเพราะฉะนั้น เขาก็จะลนแล้วงานมันก็ออกมาชุ่ยหรือไม่หาข้อมูลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ตรงกันตรงนี้มันก็ไม่จูนกันเพราะว่า value ที่ให้มันไม่ตรงกัน นะคะแล้วก็อย่าง ยกตัวอย่างเพิ่มก็คือว่า บางคนเน้นเรื่องของการให้คุณค่าของความสัมพันธ์นะคะระหว่างหน่วยงานนะคะแต่ คือแบบให้ความร่วมมือนะคะเพราะมองยาวมองยาวแต่บางคนลูกน้องให้คุณค่ากับงานฉันต้องเสร็จคือแบบงานเสร็จเนี่ยคือแบบฉัน perfect สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ย ฉันแบบเนี่ยฉัน achieve แหละแต่หัวหน้าบอกว่าฉันไม่ชอบเลยนะเธอทำแต่งานของเธอคนเดียวแล้วเธอไม่ให้ความร่วมมือคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ตรงนี้แหละ value เนี่ยในแต่ละงานเนี่ย <coughs> มันต้องมีการคุยกัน อย่าง คือพอเปลี่ยนหัวหน้าทีนึงเปลี่ยนลูกน้องเปลี่ยนลูกเพื่อนร่วมงานทีนึงอะไรเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแกนไปอะเราต้องอ่านให้ออกอะ อย่างพี่กิมเนี้ยก็ต้องอ่านนายให้ออกว่าเขาเจ้านายนะคะเจ้านายบางคน เป็นคนบ้า deadline นะคะไม่สนใจว่างานมันจะชุ่ยมากเลยขอให้มันออกมาแล้วมันได้ตามมีส่งไปก่อน อันเนี้ย เราเป็นคนละเอียดแล้วเราต้องทำงานให้มันสมบูรณ์ดูสมบูรณ์แบบเนี้ยเราไปทำงานอยู่กับเจ้านายที่บ้า deadline เราต้องอ่านใจเขาให้ออกนะเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเวลาทำงานของเรา ต้องเผื่อเราต้องไป negotiate อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้เขารู้เรานะคะ แต่อย่างเงี้ยแต่ถ้ามีลูกน้อง บ้า deadline แล้วเครียดเรื่องเวลาเงี้ยเราก็ต้องรู้เราก็ต้องคุยกับเขาบอกว่าก็ต้องคุยว่าผลงานที่เราคาดหวังและที่เราวัดเขานะ ก็จะ นอกจากเรื่องของเป้าหมายของKPI นะคะ ที่มันเป็นเป้าหมายหลักๆของงานนะ มันเป็นลักษณะเฉพาะของงานอันนี้มันจะเป็น common ground อยู่แล้วว่า ต้องขายของให้ได้ยอดอะไรอย่างเงี้ยต้องจัดซื้อใช้งบประมาณให้ได้ตามเวลาที่กำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นนะมันเป็น common อยู่แล้วว่าจุดมุ่งหมายที่เราต้องไปสู่ตรงนั้นน่ะเราต้องคุยเลยว่าอันนี้เป็น first priority นะ อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายที่เราต้องไปถึงตรงนั้น แต่จะไปถึงยังไง how นะคะ how จะไปถึงยังไงเนี่ยแต่ละอาชีพแต่ละสาขาอาชีพที่มาช่วยกันทำงานล่ะเพื่อให้มันส่งไปถึง ทำให้มันถึง target อ่ะมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรการส่งมอบงานที่มันแตกต่างกัน value ที่ให้อะมันแตกต่างกัน แล้วหัวหน้าให้ value อะไร ให้ความสำคัญเรื่องไหน ตัว team leader เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องไหน ต้องสื่อออกไป เพราะเราต้องประเมินเขา เราต้องประเมินแล้วเราการประเมินเนี่ยมันทั้งเรื่องของการให้เงินเดือนเรื่องให้โบนัสให้รางวัลให้ความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่รู้นะคะ จะให้ปล่อยให้เขามาเดาเราอย่างเงี้ย คือบางคน เขาก็ไม่ค่อยบอกเราหัวหน้าเขาก็ไม่ค่อยบอกเขาก็จะสื่อออกทางคำพูดมั่งการกระแนะกระแหนมั่งการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พี่เป็นคนที่พูดตรงๆ <laughs> พี่ไม่จะพูดก็จะคอยบอกสิ่งที่ expect อยู่เสมอว่า ต้องร่วมมือต้องร่วมมือต้องให้ความร่วมมือกับคนอื่นหน่วยงาน เพราะเราต้องการความสัมพันธ์ เราเน้น relationship แล้วกินยาวอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ว่างานคุณก็ต้องเสร็จ ระดับหนึ่งทีนี้ถ้ามันอย่างเงี้ยแล้วเขาจะทำไง ลูกน้องบางคนก็จะต้องมีปัญหาว่าแบบเรียง priority งานไม่เป็นอะไรเงี้ยก็ต้องมาสอนกันอีกว่าเออทำไงอะถ้าคนที่เขาต่างกันเขาบ้า deadline เขาไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้แล้วก็ต้องลงเข้าไปต้องเข้าใจเขาเราก็ต้องเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าต้องโค้ชต้อง guideline เงี้ยเนี่ยตรงนี้แหละค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เนี่ย ก็ต้องบอกออกไปนะต้องสื่อสารออกไปว่าเราคาดหวัง เรานอกเหนือจากKPI นอกเหนือจาก target แล้วเรามองงานตรงไหนที่เรามองว่าผลงานนี้ดี หรือว่าเน้นมุ่งเน้นให้ความสำคัญนะคะ นอกจากนี้เนี่ย ตัวเราเองอ่ะก็จะเอาตัวเกณฑ์เราเป็นหลักอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ย ลูกน้องนี่ทำยังไงแทบตายไง มันก็ละเอียดแล้วมันก็ทำงานสวยงามสวยสดงดงามอย่างเราไม่ได้ ไอคนเนี้ยทำงานช้าบ้าละเอียดมากเลย เออบ้าละเอียดมากเลยจนทำงานแบบส่งมอบออกงานออกมาไม่ได้ทำไงก็เปลี่ยนยากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันปรับแล้วมัน fine tune ไม่ได้นะ คนที่เป็นหัวหน้าต้อง put the right man on the right job ต้องบริหารตรงนี้ บริหารความหลากหลายได้ ต้องรู้จักใช้ ต้องรู้จักใช้เลยว่า อาจจะต้องปรับหน้าที่ ไอคนที่มันเร็วๆ หรือว่าคนที่มันชอบแบบมี participation ชอบแบบเออเข้าประชุมนั่นประชุมนี้ประชุมนู้นใช้ไปทำนี่นั่นนู่นได้ แต่ว่าไม่ชอบที่จะแบบเหมือนทำรายละเอียด แล้วต้องเสาะหาข้อมูลเงี้ย ไปเป็นไปเนี่ยหน้าด่านเลย ประชุมทำประชาสัมพันธ์ หรือว่าทำเขาเรียกว่าอะไร human relationship หรืออะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเป็น engineer นะ มันก็มีความต้องการในคนอ่ะต้องการคนในลักษณะอย่างนี้เพื่อที่จะไปให้ความร่วมมือเลย ไปพูด ไป ไปพูด <laughs> ไปเอาตัวรอดไปก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบางคนแบบโอ้โห ไอคนที่แบบมัน static หรือมันบ้าข้อมูลมาก มันจะทำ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 แต่ข้อมูลเนี้ยก็ต้องหาวิธีอะโยก เออหรือว่าให้เขาทำงานในจุดที่แบบอ่ะคนนี้ทำงานละเอียดดีนะคะก็ต้องรู้จัก put the right man on the right job ด้วย นอกจากจะรู้ตัวเอง บอกออกไป รู้เขารู้เราแล้ว เราก็ต้องรู้จักเลือกวางคนในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วย หรือว่าใช้งานที่เหมาะสมด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ นี่ก็คือเป็นเคล็ดลับเป็นสิ่งที่จะได้เรียนในหลักสูตร The Magical Communication นะคะ การสื่อสารสร้างมิตรพิชิตความสำเร็จนะคะ ก็คุณจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เท่าที่คุณเนี่ยเท่าที่คุณอยากจ่ายเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของตัวเม็ดเงินว่าโอ้จะจ่ายน้อยจ่ายมากแล้วก็เอออายนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นจริง อยากให้จริงๆนะคะอยากให้ได้มาเรียนจริง ๆ อยากให้ได้มาเอาความรู้ไปลองเอาไปใช้ดูว่า เพราะว่าเออเป็นความรู้ที่เก็บเอามาสะสมจาก inner ข้างในยาวนานเลย เออมันก็จะมีเรื่องของเชิงทฤษฎีบ้างนะคะ แต่ว่าจะมีเคสในที่เคยเจอมานะคะ ได้คุยให้ฟังนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็เริ่มลงทะเบียนได้แล้วนะคะใน Line แอดแล้วก็ใน Facebook Message ด้วย เดี๋ยวถ้าทักไปเดี๋ยวมีน้องแอดมิน ช่วยตอบคำถามให้นะคะว่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง detail เป็นยังไงนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสอยากให้มาเรียนรู้กัน อยากให้เข้ามาเรียนกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมีเรื่องดีๆ มาแชร์อีกฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดดาว follow อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเข้ามาคอมเมนต์กันก็ยังดี นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ